เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากเลย เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์แรงๆ และแน่นอนวันนี้เราจะมาแต่งซิ่งรถคันที่เห็นกันเลย แล้วมีคันหนึ่งต่างจากพวกก็คือผมนั่นเอง เพราะว่าเรายังไม่เคยได้รีวิวนะฮะ เป็นเจ้ารถ เจ็ดพัน ถ้วยนะครับทุกคนได้จากกิจกรรมซีซั่นสิบ นี่ เจ็ดพัน ถ้วย เป็นรถฟรีนะ ทุกคนสามารถมีได้นะครับ เพียงแค่ฟาร์มถ้วยใน ซี ดี ที นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็มีกันแล้วนะครับ เต็มเลย รถคันนี้ก็คือ Volkswagen ไอ ดี อาร์ นะฮะ อันนี้ผมเดาเอานะดูจากชื่อนะครับทุกคนแล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ไม่ได้หาข้อมูลนะ ใครมีข้อมูลอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับ เป็นรถคลาสสามมูลค่าอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน top speed เครื่องเดิมเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คะแนนการควบคุม เก้าจุดสอง ขับเคลื่อน all wheel drive นะฮะ เดี๋ยวเราก็กดย้ายกันมาเลยแล้วกันนะครับ นี่นี่คือสีเดิมเขานะฮะ แล้วก็จะ burn ยางไม่ได้เนาะตอนนี้เพราะว่าขับสี่นะครับ แล้วก็ตัวรถเป็นสีฟ้านะฮะ มี front skirt side skirt แล้วก็ diffuser ด้านหลังแบบเท่ๆอย่างนี้ทั้งหมดนี่คือเป็นคาร์บอนนะครับทุกคนสวยมากนะครับ เป็นรถแบบแนวสนามเนาะสปอยเลอร์เขานี่คืออลังการมากนะครับ แล้วก็มีinterior ภายในด้วยนะ นี่คนขับหล่อๆนะครับ หมวกแดงแล้วก็เข้าไปดูในในในนี้หน่อยนะ เป็นพวงมาลัยซิ่งแบบนี้ แล้วก็มุมมองการดูเนี่ยจะดูแคบๆนะ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี แล้วก็มีปุ่มแดงๆด้วย โดยรวมแล้วสวยงามมากครับชอบครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือข้อมูลของเขานิดหน่อยนะครับ เป็น Volkswagen ไอ ดี อาร์ จริงด้วยครับทุกคนครับ ก็ผู้ผลิตก็คือ Volkswagen Motorsport นั่นเองนะเนี่ยรูปทรงเลยใช่เลย แต่นี่จะมีสปอนเซอร์เต็มเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลเต็มเลยรูปจะน้อยหน่อย และนี่ก็คือรูปจะเยอะหน่อย อ่า นี่สวยงามนะฮะผมก็เป็น Electric Car หรือรถไฟฟ้านั่นเอง มีสปอนเซอร์คือ Bridgestone แล้วก็ Ansys ตรงนี้นะครับ เฮ้ยเหมือนรถ Porsche Penske Motorsport ที่เรารีวิวไปเลยนะ ที่มีคำว่า Ansys ตรงนี้นะครับ เป็นสปอนเซอร์อะไรผมไม่รู้จริงครับ แต่ค่อนข้างที่จะอยู่ในรถแนวนี้นะฮะ นี่ครับทุกคน ไอ ดี อาร์ Pikes Peak เหมือนว่าจะเอาไว้วิ่งไต่เขานะครับเนี่ย Pikes Peak คือการแข่งขันขึ้นเขาจับความเร็วนะครับ เป็นการแข่งระดับโลกนะทุกคน หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะศูนย์ถึงหกสิบ ใน สองจุดสอง วินะครับ ไม่รู้ว่าไมล์หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้นะครับ แต่คือเร็วมากนะทุกคนแค่ สอง วิอ่ะหนึ่ง สอง ไป หกสิบ แล้วอ่ะโคตรเร็ว ก็มา test เครื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าของเราเครื่องเดิมนะครับก็อยู่กันบนไฮเวย์มีคน spon รถ สามสิบสาม ล้านมาโอ้โหโคตรโหดเลยจะเอาจริงกันไปถึงไหนครับเนี่ยก็วิ่งเครื่องเดิมให้ดูกันก่อนเราก็ตาม Koenigsegg ที่มีหลังคาที่แบบว่ามีที่เก็บของ และตอนนี้เจ้ารถไฟฟ้าคันใหม่นั้นก็พยายามจะแซงเราเราก็โดนแซงไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามนะครับและรถไฟฟ้าก็แซงเราไปอีกก็เลยอยู่ที่สี่นะครับในส่วนของความแรงของเราตอนนี้มีแค่เกียร์เดียวนะทุกคนด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ความแรงก็จะอยู่ที่สามร้อยกว่าก็คือตึงแล้วใช่ไหมเอาละฮะและนี่ก็คือในอุโมงค์ สามร้ ร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ชนนิดหน่อยครับด้วยความที่เป็น all wheel drive เราก็เลยยังไม่หลุดมากเลยรถสามสิบล้านนี้ก็เหมือนจะชนเหมือนกันแล้วเราก็แซงขึ้นมาได้ไหมเหมือนจะได้นะแต่ถ้วยยังขึ้นขึ้นที่สามเรียบร้อยแล้วเราก็โดนแซงไปอีกครั้งครับเราก็เลยอยู่ที่สี่เหมือนเดิมนะฮะผมให้ดูมุมทางด้านซ้ายขึ้นสะพานและลงสะพานสามร้อยเจ็ดสิบ บวกแล้วมีรถหันมาทางเราทำไมล่ะเป็นรถเทานะครับเมื่อกี้ไม่รู้รถใครเหมือนกันแล้วเราขึ้นมาที่ไฮเวย์ตรงนี้แล้วมาดูมุมมองทางด้านขวานี้กันนะครับเท่ไหมครับทุกคนสปอยเลอร์นี่สวยจัดนะฮะนี่คือความเท่ของเขารอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนนั่นเองนะครับแข่งตั้งแต่กลางวันจนจนตอนนี้กลางคืนนะฮะความแรงเราก็ประมาณสามร้อยกว่านะครับผมนะและนี่ก็คือด้านหน้าไฟสวยงามมากจะชนไหมชนหน่อยเหอะครับผมมองไม่เห็นด้านหน้านะครับมัวแต่ชมความเท่โอเคฮะมาครับกำลังจะเข้าเส้นชัยให้ดูมุมมอง cockpit แบบนี้ทุกคนดูว่าไงครับมันแคบแล้วก็โอ้โหทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับความเร็วตึงและสามร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็จบ best lap ไปที่หนึ่งนาทีหนึ่งวินะครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องเดิมนะฮะและนี่ก็คือเวลาทั้งหมดนะครับเราก็จบที่โหล่เลยครับตึงๆนะครับผมอ๋อยังเหลืออีกคนนึงนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาแต่งเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนกับเจ้า Volkswagen ไอ ดี อาร์ นะฮะก็เริ่มกันที่เป็น Race Upgrade ที่เครื่องยนต์ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมกดเข้ามาแล้วก็ Turbos นะครับ sorry ครับไม่มี Turbos ครับทุกคนฮะก็คือมันก็ไม่แรงอะสิอาจจะแรงก็ได้ใครจะรู้นะครับผมใส่ยางเป็น race tire ก่อนอย่าเพิ่งเดือดร้อนครับใจเย็นนะครับส่วนเบรกจะใช้เป็น Race Upgrade ไหมอีก หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าลองใช้ดูแล้วกันเบรกดีขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อน all wheel drive นั่นแหละดีแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเบรกที่มันอัปเกรดเข้ามานะมันทำให้เราขับรถได้แบบว่าช้าลงครับเหมือนเราไปกดเบรกแล้วมันเบรกเยอะเวลาก็เลยไม่ค่อยดีนะแต่ว่าในรถที่แรงๆเกินไปอ่ะแล้วต้องเลี้ยวเยอะๆมันก็ดีนะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะชินหรือไม่นะครับและความแรงตอนนี้เราก็คือ สี่ร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคนนะครับสุดแล้วนะฮะแล้วก็ใช้สปริงเป็น Extra Low แบบนี้แล้วคันนี้เนี่ยผมจะใช้ล้อเป็น เอส ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมเอาเป็นว่าลองใส่มาก่อนแล้วกันนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนสีกันหน่อยเอาเป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อยแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับแล้วภายในก็เอาเป็นสีแดงๆนะครับมันก็แดงได้แค่นิดเดียวเองฮะทุกคนแล้วก็สีล้อก็เอาเป็นสี เขียวซึ่งมันไม่ได้ครับเจ้าสีล้อนี้มันจะเป็นสีขาวเท่านั้นแล้วก็คาลิปเปอร์เอาเป็นสีแดงก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกและก็นี่คือที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยพวงมาลัยแดงพร้อมกับต้อยหมวกแดงล้อสีขาวรถสีน้ำเงินนะฮะก็ดู racing ดีนะครับด้วยความที่ล้อเนี่ยเป็นแบบว่า aerodynamic ให้อากาศมันไหลผ่านตัวรถของเขานะครับให้ลมเนี่ยมันวิ่งไปด้วยความแรงมาที่ด้านหลังแล้วก็อุ้ยอีคลิปโคตรสวยเลยนู่นโอ้โห หล่อไม่เบานะใส่ล้อ บี บี เอส ซะด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงสนาม เอส เอส สิบ กับน้องๆเขาเลยกันดีกว่าครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่สนาม เอส เอส สิบ สาม สอง หนึ่ง และก็รถก็มีตามนี้ go ออกตัวกันมาแล้วมีแม็กลาเรนตัวเลี้ยวซิ่ง ตอนนี้ก็กำลังเข้าโค้งและเบรกแล้วชนไปดีครับอยู่ที่สามนะครับตามรถอีกเพียบเลยมีกระตุกเล็กน้อยด้วยความที่ว่าแล้วแต่เน็ตเลยแล้วกันนะฮะโอ้โห ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่มาที่โค้งขวานี้เราก็อยู่ที่ห้าโอ้โหตามค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยแล้วเลี้ยวซิกแซกนี่บูทโอ้โหมีคนชนด้วยนะครับกอร์ดอนเมอร์เล่นะฮะแล้วเราก็ชนเหมือนกันนะครับ ปรับมุมกล้องเรียบร้อยอยู่กันในอุโมงค์ซิ่งกันต่อครับเอายังไงครับแค่สองรอบเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วลงมาที่ทางนี้เราก็ยังอยู่ที่สามอยู่นะฮะโอเคครับกดเบรกแล้วก็เลี้ยวมาบูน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  section โค้งต่อมาแล้วก็บูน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 อีกครั้งนะฮะแล้วก็โค้งขวาดีแล้วก็บูนเฮ้ยเหมือนจะตามคันหน้าทันครับมาด้าฟูไลฮะคันหน้าเป็นแมคลาเรนโซลัส จี ที ครับคันที่สองคือมาด้าฟูไลนั่นเองแล้วก็เข้า checkpoint รอบสุดท้ายครับทุกคนโอ้โหเอาเรื่องแล้วก็เลี้ยวนี่บูนแล้วก็บูนโอ้โห เอาละครับเหมือนจะตามมาด้าฟูไลทันไหมทันไหมเบรกเบรกโอ้โหชนหน่อยฮะและ section สุดโหดนี้กดเร่งไป และเลี้ยวซ้ายและขวานี้แล้วขึ้นโอ้โหเรียบร้อยครับชนป้ายโอเคสู้กันต่อซ้ายนี้โอ้โหชนอีกแล้วท้ายสะบัดเลยทีเดียว <laughs> ไม่ได้การแล้วอาจจะจบที่โหลได้นะครับทุกคนแต่ก็ยังว่าแหละมอเตอร์สปอร์ตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนารู้สึกว่าจะลวนๆนะ torry Snip Racing Team ในวันนี้นะฮะผมและเลี้ยวขวาหน้านี้ก็คือเส้นชัยกันแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ถ้วยทองแดงครับทุกคนโอ้โหหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิครับโคตรนานนะครับนี่และนี่ก็คือเวลาโดยรวมนะครับผมกำลังเข้าเส้นชัยกันอยู่อ๋อจบแล้วครับมีแค่สี่คนนะฮะเวลา total time ก็สองนาทีกว่ากันเลยอยู่กันใน Desert Drag กันบ้างมาดูทางตรงกันหน่อยรถเราจะทำได้ดีแค่ไหนมี Porsche พิกพิกพิงอะไรของเคนบอกแล้วมีคันชมพูนั้นอะไรเอ่ยแล้วก็รถไฟฟ้าเราแล้วก็คันนั้นจะเป็นเบนซ์นะครับแล้วก็จบที่สามที่ สิบจุดแปดสองห้า วินาทีเวลานี่เลยครับผม สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสาม สิบจุดแปด สิบเอ็ดจุดแปด นะลงได้แค่สี่คันนะครับมาดู run ที่สองกันนิดหนึ่งเจอกับแมคลาเรนโซลัส จี ที เจอกับ Porsche คันนั้นแล้วคันนั้นอีกครั้งแล้วเราก็ที่โลไปดีครับทุกคนระวังเกาะกลางนิดนึง ความแรงตอนนี้ก็สามร้อยสามสิบแล้วก็จบที่ สี่สิบจุดแปดแปดสอง ครับแค้นเคืองอะไรกันหรือเปล่าครับชนกำแพงเลยครับและนี่ก็คือเวลานะฮะผมอีกสัก run หนึ่งแล้วกันนะเพราะคนรอแข่งนี้เยอะมากๆรอบนี้เราน่าจะไม่ได้ลงนะครับเขาก็จะลงกันไปเรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้เจอกับน่าจะประมาณเนี้ยมาลุ้นกันนะอาจจะมี Supra Drag อาจจะมีปากานี่อาจจะมี คันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยเจ้าคันสีขาวเนี่ยชื่อน่าจะเรียกยากนะทุกคนเป็นเป็นชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นนะครับมา run ที่สามนะครับผมมีเราก็คือ Volkswagen ไอ ดี อาร์ Supra Dash McLaren Solus จี ที แล้วก็รถคันนั้นบลับบรามอะไรสักอย่างนะครับเจ้าคันขาวริมซ้ายสุดผ่านเกาะกลางมาเรียบร้อยความแรงแล้วก็สามร้อย สามร้อยสามสิบสี่แล้วก็เรียบร้อยครับทุกคนและนี่ก็คือเวลา เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ดจุดสอง นะฮะโอ้โหผมว่าเราไปสนามอื่นกันบ้างดีกว่าไหมหรือจะลองดูอีกสักรอบหนึ่งก็ขอมาเป็นสนามโอวัลเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะครับ Lady and Gentlemen ครับออกตัวมาด้วยความด้วยความเหมือนจะดีนะทุกคนนะดูดี <laughs> แล้วก็โดนแซงฮะโอ้โหอยู่ที่ห้าครับทุกคนอยู่ที่สี่ฮะถ้วยทองถ้วยเงินนะครับที่สี่มันเป็นถ้วยเงินเหรอไม่รู้นะทุกคนที่สี่มันควรจะเป็นเอ่อมันควรจะเป็นถ้วยสองไม่ใช่เหรออ๋อแต่ที่สี่ลงไปเป็นถ้วยเงินหมดนะครับที่สี่ที่หกอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ดูดิขับเคี่ยวกันแบบโอ้โหความแรงนี่พอกันแต่เหมือนว่าเราจะถูกทิ้งท้ายนะครับก็สนามโอวัลหกรอบนะครับผมโอ้โหเอาดีครับเอาดีครับกับพอร์เช่คันขาวแล้วก็ไลแคนสีดำคันนั้นแล้วก็บูมสนามโอวัลวิ่งแป๊บเดียวเองเนาะมันรู้สึกถึงความเร็วมากเลยนะครับเนี่ยเวลามันบั๊กหรือเปล่าวะทุกคนยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะแรงมากครับแต่ละคันครับก็ด้วยความแรงสามร้อยก็วิ่งวงกลมนะครับและก็เนี่ยครับรอบสี่แล้วยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับเร็วจริงๆแล้วดูสิมันเหมือนวิ่งแบบไล่เรียกกันยังไงไม่รู้อะเหมือนว่าคันหน้าเขาแบบเบาคันเร่งหรือเปล่าแล้วเราก็กดซ้ายมาดิครับเพื่อความแซงเพื่อความแซงพอร์เช่ด้วยเอาดิเอาดิขึ้นสี่อะเอาดิ <laughs> รอบที่ห้านะฮะ แล้วก็กดซ้ายมาด้วยความแรงด้วยความแรงอีกดีแซงดีแซงดีโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงฮะโอ้โหพุ่งแบบวิบวับวิบวับเลยแล้วก็ซ้ายอีกอุ้ยเกือบชนซ้ายอีกซ้ายอีกลัดลัดลัดทุ่งลัดทุ่งนี่มารอบสุดท้ายแล้วนะครับวุ้มรอบที่หกนะครับจะจบที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะแล้วมีรถชนครับ <laughs> เอาดีเราเราขึ้นที่ห้านะครับผมเอาดีและซ้ายนี่สุดท้ายข้างหน้านั้นคือธงเขียวสะบัดโบกเส้นชัยนะฮะเอาดีครับที่ห้านะครับเอาที่ห้าก็เอาไปดีครับผมนะนี่ <laughs> เบนแลบ สิบหกจุดแปด วินะครับผมเวลา total time ก็หนึ่งนาทีก็กว่านะครับของเราก็หนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวิลงทั้งหมดเจ็ดคนเลยเหรอโอ้โห racing ทั้งนั้นนะ racer นะครับเนี่ยมากันต่อที่ circuit สนาม circuit ก็คือวงจรวงจรก็คือเออเลี้ยวเลี้ยวนะครับผมแล้วทำไมเราออกตัวที่โหลแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายมุมกล้องไม่ได้ครับมุมมุมกล้องไม่หนัดต้องอย่างประมาณนี้แล้วก็ซูมออกขึ้นมานะครับผม <laughs> โอ้โหที่สี่อยู่ฮะแล้วคนที่สามแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่คนนี่แบบแรงมากนะครับสมแล้วที่เป็น racing นะฮะแล้วก็โค้งนี้ฮะอุ้ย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 เอาไม่อยู่โอ้โหอุ้ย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  โอ้โหยได้ยังไงครับเนี่ยต้องเปิดเพลงพี่แจ๊สแล้วล่ะอะไรนะวิ่งวิ่งอะไรซิ่งซิ่งไอเพลงซิ่งซิ่งนะฮะผมเราจะได้แบบแรงขึ้นอีกนะฮะ <laughs> และตรงยาวทางนี้อัดเกียร์หนึ่งมีเกียร์เดียวสามร้อยแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ฟุบฟับแล้วก็ฟุบฟิบแล้วก็เลี้ยวอีกแล้วซ้ายอีกครั้งฮะโอ้โหที่สี่อีกแล้วเรากินบวยอิ่มนะช่วงนี้นะค่อนข้างเค็มนิดนึงนะกับเจ้า Volkswagen ไฟฟ้ากันนี้นะแล้วโค้งปรับเซียนทางนี้แล้วเลี้ยวด้วยความนี้อุ้ยอันนี้ถือว่าลายสวยนะครับทุกคนเลี้ยวได้แบบ smooth มากเลยนะครับแล้วก็ขวานี้นะครับนี่เอ้ยนี่ถือว่าลายดีเราต้องมีคำชมให้กับตัวเองบ้างนะครับผมนะและตรงมาที่ทางนี้แล้วรอบสุดท้ายแล้วมาดูลายนี้กันเราเราแค่ขับตามลายของเราให้ดีก็พอแล้วนะครับเพราะว่าขับเต็มที่ของสมรรถนะของรถเนี่ยแล้วขับลายให้ดีเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ perfect เรียบร้อยแล้วเป็นลายที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ perfect สมบูรณ์แบบแล้วก็โค้งนี้เราก็ต้องลายประมาณนี้นี่ตัดลายประมาณนี้โอ้โหสวยจัดความแรงก็สองร้อยนะฮะรับที่สี่ไปกินได้เลยนี่ <laughs> ใครอยากได้ที่สี่นี่ดูแบบนี้เป็นตัวอย่างนะฮะกับ Volkswagen ไอ ดี อาร์ แล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วก็หมุนแบบนี้เอ้ยแล้วก็นี่คือเวลาทั้งหมดมีอยู่สี่ที่เหลืออีกหนึ่งคนแปลว่าลงห้าคน best lap เรา สามสิบสามจุดเจ็ดอุ้ยเรากับที่สามนี่ใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวและต่อกันที่สนาม Mountain oh my god คนลงกันโคตรเยอะเลยครับทุกคนแปดคนโอ้โหเป็นการจัดแข่งขันที่อุ้ยโดนแซงอีกแล้วฮะ เฮ้ยทำไมอ่ะเหมือนเราแหลกเหรอยิ่งลงเยอะยิ่งแหลกปะอะไรอย่างนั้นใช่ปะดูดิอยู่ที่แปดเลยอะ <laughs> โอเคฮะวิ่งสู้ฟัดเร็วแรงทะลุนรกโอ้โหอินดี้ห้าร้อยสีขาวเหมือนจะตามเรามาแล้วมีคนตกเขาผมเห็นนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะฮะ <laughs> โอเคฮะโอเคฟอร์มเราต้องดี ลายเราต้องได้นะครับความเร็วต้องแบบนี้อินดี้ห้าร้อยก็อยู่นำเราแล้วเราก็ตัดขวานี้อินดี้ห้าร้อยแหกไปแหกแหกแล้วเราก็มาขวานี่บูมบุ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 มแล้วเราก็เข้าทางลัดตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าขับสี่เราไม่น่าจะลื่นนะทุกคนแต่ก็อัดมาแล้วก็โอ้โหเสียวแวบเลยอุ้ยอยู่ที่สองเฉยหายไปไหนกันหมดละเพื่อน <laughs> น่าจะลื่นนะทุกคนเออช่วงเมื่อกี้แล้วอยู่ที่สามนะครับโอ้โหโอ้โหคันแดงคันแดงแรงได้ไงคันแดงจะไม่แรงได้ไงฮะแซงคันน้ำเงินไปแล้วครับ <laughs> อัดความแรงตรงนี้มาสามเจ็ด สามเจ็ด สามแปดตามแดงไปตามแดงไปเอาที่สองมาเอาที่สองมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเบรกเบรกอุ๊บโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนขวามาตัดโค้งนี้มาเอาดิเอาดิอีกเพียงอิบเดียวอิบเดียวอิบเดียวได้ไหมอิบเดียวเก็บ checkpoint มาขึ้นธงเขียวแล้วก็จบที่สามไปตามเคยแล้วก็บินโชว์ใต้พื้นท้องไปกิ้งตลบเป็นแลบก็คือ หนึ่ง จุดหนึ่งเก้าจุดห้า และนี่ก็คือเวลาโดยรวมครับผมนะว้าวโอ้ยเหลืออีกตั้งสี่คนไม่ใช่เหรอแต่ว่าเหมือนจะไม่จบกันนะทุกคนครับเพราะว่าเมื่อกี้ลงแปดเหลือสี่นะครับและรอบนี้อยู่กันในสนาม City Racing โอ้โห hypercar ทั้งนั้นเลยมั้งครับเนี่ยทุกคนแล้วก็ City Race Street Race รอบเดียวเท่านั้นนะครับผมพลาดคือจบนะครับไม่มีอะไรให้แก้ตัวนะครับและรอบนี้เราตัดขวามาแล้วเก็บ checkpoint แล้วขวานี่มาแล้วก็บูนโอ้โหปากานี่ Mercedes-Benz แล้วปากานี่แล้วข้างหลังเราคือรถไฟฟ้าแล้วหูแล้วพุ่งกันคือแบบโอ้โหเหินโอ้โห โคตรแรงนะฮะแล้วตัดขวามาตัดซ้ายพูดผิดแล้วก็ ลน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 ลานนะครับตอนนี้ที่ห้าแล้วตัดโค้งนี้มาโอ้โหรถไฟฟ้าเอาเรื่องแล้วยังไงยังไงครับยังไงทุกคนเห็นเมาส์ไหมอยู่บนหน้าจอเอาหลบไปก่อนนะครับ <laughs> และตรงยาวนี่แล้วขวาข้างหน้าคือเส้นชัยแล้วก็เบียดไปดิเบียดไปดิอ้าวเฮ้ยทำไมสองรอบทีแรกนึกว่ารอบเดียว <laughs> ไม่จบปากานี่เสียหลักแล้วเราตัดนี่แล้วก็กิน checkpoint แล้วก็ตัดนี่บูฟบูฟโอ้โหยังไงบางบางลายขึ้นสะพานขึ้นสะพานแล้วลงลงโหปากานี่โคตรแรงเลยครับทุกคนบูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่อูนปากานี่แรงหรือรถเรามันช้าเนี่ย <laughs> เฮ้ยรถเรามันรถไฟฟ้าเลยนะแล้วคือ Volkswagen นะแล้วก็คือ ไอ ดี อาร์ นะคือว่ารถเรามันอาจจะเหมาะกับไปพีคจริงๆที่เราดูไปตอนแรกนะครับการแข่งไปพีคแล้วโอ้โหขึ้นที่สามกับชนต้นไม้แล้วก็ สามสิบสามจุดแปด โอ้โหแล้วก็ตามกันมาด้วยความเร็วด้วยครับทุกคนดูสิเวลาโดยรวมก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมนะโอ้โหห้าคนเลยแล้วผมเลื่อนลงไม่ได้ฮะเมาส์มันซูมครับไม่รู้ทำไงครับและต่อด้วย drag กันสักหน่อยครับผมอันนี้เบนซ์อันนี้แม็กคลาเรนอันนี้รถอะไรเรายังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับผมแล้วก็โอ้โหที่สามชัวร์ เจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งสี่เรียบร้อยครับจบแล้วอุ้ยบินชนกับตึกเฉยและสนามปิดท้ายของเราเจ็ดคันอีกแล้วนะครับแรลลี่ผมแต่งช่วงล่างแล้วก็ยางมาเรียบร้อยแล้วก็มี Lykan นะฮะโอเคครับบูนแม็กลาเรนนำไปแล้วครับแล้วก็โอ้โห เอาละผมต้องบอกทุกครั้งครับว่าให้ระวังฟางไม่มีชนแฮะรอบนี้ <laughs> โอ้ยเดือดรอบเดียวนะทุกคนแรลลี่นะครับแล้วก็โอ้โหมีรถหมุนแล้วก็เกือบนะครับเนี่ยตรงมาตรงมาแพมไปครับแพมไปครับเพื่อ Fly me to the moon Fly me to the moon บูนโอ้โหแม็กลาเรนตามมาโคตรไวครับโอ้โหแล้วก็ขวานะครับแล้วก็ต้นไม้ระวังครับโอ้แม็กลาเรนแซงไปนู่นแล้วก็เสียหลักหรือเปล่ายังไงโดนเราแซงหรือไม่แล้วก็โอ้โหจบที่หนึ่งครับทุกคน ปิดท้ายด้วยถ้วยทองสวยงามมาก Volkswagen ไอ ดี อาร์ ของเราเบนแลบ สามสิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็นี่คือโฉมหน้าผู้แข่งขันทั้งหมดทั้งหมดหรือไม่ยังเหลืออีกสองคนเราเลื่อนลงได้ไหมอ่าเลื่อนได้แล้วเหลืออีกหนึ่งคนนะเวลาก็นี่เลยฮะสามสิบหก สามสิบหกโอ้โหห่างกันเพียงเสี้ยววิที่หนึ่งกับที่สองนะครับแล้วก็สามสิบอืมที่หกก็จบเรียบร้อยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวมามากันที่ปั๊มน้ำมันนะครับมาถ่ายปิดคลิปกันหน่อยครับกับเหล่านักซิ่งทั้งหลายนะครับผมโอ้โหแต่ละคันนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ Racer นะครับ Lycan แต่งลายมาแล้วก็ Audi นะครับ Audi R something แล้วก็ McLaren Solus นะครับเป็นเทาส้มรถเรา Volkswagen ไอ ดี อาร์ มี บี เอ็ม ดับเบิลยู มีรถ เอฟ วัน นะครับมี Lambo มีอินดี้ห้าร้อย car นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ย จะลืมไลค์ก็ subscribe ไปไม่ได้เลยนะครับ คุณอาจจะพลาดรถแรง คอนเทนต์แรงนะครับ ต้องพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะ เออ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามกันมานะครับผม แล้วก็อยากจะให้คนใหม่หรือคนเก่าก็ขอให้ติดตามกันตลอดไป Thank you very much so much Have a good day นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม